สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวสามนอย วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้สามนอยผมให้สาม ให้สามเนาะเน้นพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มา พิเศษไม่มาปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะปกติมานะครับผมสามหนึ่งนะ สามหนึ่งหนึ่งสามปกติเป็นตัวกัน อ่า วี ไอ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี ก็ สามแปดนะสามแปดเป็นตัวเน้นด้วย สามแปด แล้วก็สามหกด้วยครับผมนะเป็นตัวเน้นนะ วี ไอ พี เข้าเป็นตัวเน้นเข้าบนล่างเลย นะเมื่อวานนี้นะ ปกติเนาะเข้าปกติ สามหนึ่ง วี ไอ พี สามหกแล้วก็สามแปด อ่ะก็ยินดีด้วยครับผมก็มาก็ตามกันต่อเลย ตามกันต่อเลย หวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียววันนี้เด่น สามฮานอยวันนี้ผมคิดว่าเก้านะ ผมคิดว่าเก้านะครับก็จะมีเก้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสี่ เก้าห้าครับผม อ่ะเก้าสาม ตัวกันนะครับก็จะมีเก้าศูนย์แล้วก็เก้าสอง ไม่มีแต่เก้าแปด กับเก้าเก้า เก้าแปดกับเก้าเก้านะ สามฮานอยนะครับผมพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี สามนอยวันนี้ขอให้เก้ามาเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดหกเจ็ด จะเป็นเจ็ดไหมเนี่ย อ่ะก็ลองอ่า พิจารณาดูครับผมนะมีเก้ากับเจ็ดนี่แหละ วันนี้เก้ากับเจ็ดนี่แหละถูกใจเก้าก็จัดเก้าไป ถูกใจเลขเจ็ดก็จัดเจ็ดไปนะถ้าถ้าจะตามเลขเจ็ดนะ ถ้าจะตามเลขเจ็ดเอาแค่สอง สองรอบนะครับเป็นปกติกับ VIP นะ ถ้าถ้าจะตามเจ็ดนะถ้าจะเอาเก้าก็พิเศษ พิเศษสี่สิบ ปกติสี่สิบ อ่ะ VIP ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าตัวเน้นนะครับก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้าครับผม เก้าห้า เก้าหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะ อ่ะก็วันนี้ก็ขอให้เก้ามานะครับผม ขอให้เก้ามา ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเป็นคลิปฮานอย สุดแยกนะครับผมสุดแยกหน่อยสวัสดีครับ